สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูแจ่วเห็ดฟางค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ วันนี้แม่อ้อย วันนี้แม่อ้อยใช้เห็ดฟางหนึ่งกิโลนะคะ เมนูทำบุญค่ะวันนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นรากผักชีนะคะ พอดีแม่อ้อยมีรากผักชีเยอะนะคะ เราก็นำมาดัดแปลงเมนูนะคะ วันนี้เราจะไม่ใส่ผักชีที่เป็นใบกับต้นนะคะ เราใช้รากค่ะ นี่นะคะ วันนี้ใช้กันสามสิบรากเลยนะคะ ใช้ของที่มีอยู่ในครัวให้เป็นประโยชน์ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นพริกนะคะ อันนี้แม่อ้อยเก็บหลังบ้านเอง พริกนี่ก็ประมาณหนึ่งถ้วยซุปอะค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระเทียมแล้วก็หอมนะคะ ทุกอย่างนี้แม่อ้อยนำเข้าไปอบนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้เตาถ่านในการย่างนะคะ ต้องการความรวดเร็วอะค่ะ กระเทียมสองหัวนะคะ แล้วก็หอมแดงนี้ยี่สิบหัวนะคะ วันนี้ เครื่องก็จะแน่นๆนิดนึงนะคะ สูตรใครก็สูตรใครค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูแจ่วเห็ดฟางเลยจ้ะ แจ่วสไตล์ของแม่อ้อยเองเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่อ้อยใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ รากผักชีแล้วก็พริกนะคะ ช่วงที่เราโขลกเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำพริกนี่ขาดเกลือไม่ได้นะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่นัวไม่อร่อยนะคะ ความเผ็ดนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ปรับได้ตามชอบใจ คือทำกับข้าวนี้มันสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ ทำได้ทุกอย่าง เสร็จนะคะ นำตัวนี้ค่ะ หอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ลงไปโขลกเลย เราก็โขลกทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว โขลกประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ สไตล์เราเอง จะใส่น้ำปลาร้านะคะ หนึ่งทัพพีนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปแล้ว ขอชิมรสชาติดูนะคะ นัวมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ของแม่อ้อยจะไม่ใส่ชูรสนะคะ เพราะว่าความนัวของเห็ดแล้วก็นัวของปลาร้านี่คือเขาใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะเพิ่มสีสันด้วยนี่เลยค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็แม่อ้อยจะเพิ่มความเผ็ดด้วยนี่นะคะ ถ้ายังเผ็ดไม่พอนะคะ ลูกโดดค่ะ เท่านี้เองนะคะ แจ่วเห็ดฟางของเราก็เรียบร้อยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ทำง่ายๆสไตล์เราเองค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ